The North American F แปดหก F Sabre เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่เจ็ตที่สร้างชื่อเสียงให้กับยุคสงครามเย็นและได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงสนามรบทางอากาศจากยุคใบพัดเข้าสู่ยุคไอพ่นเครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และเข้าประจำการอย่างรวดเร็วในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา จุดเด่นของมันคือการออกแบบที่ล้ำสมัย ระบบอาวุธที่ทรงพลังและความสามารถในการทำการรบที่ทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเหนือกว่าทางอากาศในยุคต้นของสงครามเย็น F แปดหก F Sabre เป็นรุ่นปรับปรุงที่พัฒนาขึ้นมาจาก F แปดหก เอ และ F แปดหก อี โดยมีการเปลี่ยนแปลงหลักในด้านสมรรถนะและการควบคุมทำให้มันเป็นรุ่นที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในตระกูล Sabre F แปดหก F Sabre ได้รับการออกแบบให้ตอบสนองกับภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจากฝั่งโซเวียตในช่วงสงครามเกาหลี โดยเฉพาะเครื่องบินขับไล่ไอพ่น MiG สิบห้า ซึ่งในช่วงแรกสร้างความเสียเปรียบให้กับฝ่ายสหประชาชาติอย่างมาก เนื่องจาก MiG สิบห้า มีความเร็วสูงกว่าและขึ้นบินได้สูงกว่า F แปดสิบ Shooting Star ที่ใช้ก่อนหน้านั้นการมาถึงของ F แปดสิบหก Sabre จึงเปรียบเสมือนการเปลี่ยนเกมเพราะมันถูกออกแบบให้มีปีกกวาดซึ่งช่วยให้การบินด้วยความเร็วเหนือเสียงทำได้ดีขึ้น ระบบการควบคุมที่ลื่นไหลและอัตราการหมุนเลี้ยวที่ยอดเยี่ยมทำให้สามารถต่อสู้กับ MiG สิบห้า ได้อย่างสูสีและในหลายกรณีกลับกลายเป็นฝ่ายได้เปรียบ ในรุ่น F แปดหก F มีการปรับปรุงสมรรถนะของเครื่องยนต์และปีกกวาด โดยเฉพาะการติดตั้งเครื่องยนต์ เจ สี่ เจ็ด จี อี สองเจ็ด ที่มีกำลังมากขึ้น และการเพิ่มประสิทธิภาพด้านการบินสูงที่ช่วยให้เครื่องบินมีความคล่องตัวและสามารถขับตีได้อย่างมั่นใจ ความเร็วสูงสุดของ F แปดหก F อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับยุคนั้น ความสูงเพดานบินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร และพิสัยการบินประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ด้วยสมรรถนะนี้ทำให้ F แปดหก F สามารถทำภารกิจคุ้มกันการโจมตีและการรบกลางอากาศได้หลากหลาย F แปดหก F มีอาวุธหลักคือปืนกล เอ็ม สาม ขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรจำนวน หก กระบอกซึ่งเป็นอาวุธที่ทรงพลังและสามารถทำลายเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งจรวดและระเบิดเพื่อสนับสนุนภารกิจโจมตีภาคพื้นดินได้ด้วย แม้จะไม่มีเรดาร์ที่ซับซ้อนเหมือนเครื่องบินสมัยใหม่ แต่ด้วยการฝึกฝนของนักบินและความสมดุลของเครื่องบินทำให้มันกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวในท้องฟ้า ในการรบเหนือคาบสมุทรเกาหลี F แปดหก F Sabre ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่โดยเฉพาะในการต่อสู้กับ MiG สิบห้า ในพื้นที่ที่เรียกว่ามิทิเล ผลการรบส่วนใหญ่แสดงให้เห็นว่า F แปดหก F มีอัตราการสังหารที่สูงกว่าแม้ว่าตัวเลขที่แท้จริงจะเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แต่หลายแหล่งข้อมูลยืนยันว่าอัตราส่วนการสังหารอยู่ที่ประมาณ สิบ ต่อ หนึ่ง ในความโปรดปรานของ F แปดหก F ความสำเร็จนี้ทำให้ Sabre ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน F แปดหก F ไม่เพียงแต่ถูกใช้โดยสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แต่ยังถูกส่งออกไปยังหลายประเทศพันธมิตรทั่วโลก เช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์ปากีสถานและประเทศต่างๆในยุโรปรวมถึงประเทศไทยด้วยการใช้งานที่ยาวนานและกว้างขวางทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินที่มีชื่อเสียงในหลายภูมิภาคและถูกนำไปใช้ในการป้องกันประเทศและฝึกนักบินในช่วงเวลาหลายสิบปี ในด้านการออกแบบ F แปดหก F Sabre โดดเด่นด้วยรูปร่างที่เพรียวบาง ปีกกวาดมุม สามสิบห้า องศาที่ทำให้ลดแรงต้านทานเมื่อบินด้วยความเร็วสูง ห้องนักบินถูกออกแบบให้มีทัศนวิสัยกว้างขวางเพื่อช่วยให้นักบินมองเห็นสนามรบได้รอบด้าน ระบบควบคุมการบินตอบสนองไวและมีความนุ่มนวล จึงทำให้นักบินจำนวนมากประทับใจในการขับเครื่องรุ่นนี้ ความสมดุลระหว่างความเร็ว ความคล่องตัว และพลังไฟเป็นสิ่งที่ทำให้ F แปดหก F มีชื่อเสียง นอกจากนี้ F แปดหก F ยังมีบทบาทสำคัญในการสร้างชื่อเสียงให้กับนักบินรบหลายคน โดยเฉพาะกลุ่มนักบินเอซของสหรัฐที่สามารถยิงเครื่องบินข้าศึกตกได้หลายลำ นักบินที่มีชื่อเสียงที่สุดคือกัปตันโจเซฟแมคคอนเนลผู้ที่กลายเป็นเอซอันดับหนึ่งของสงครามเกาหลีโดยใช้ F แปดหก F Sabre ยิงเครื่องบิน MiG สิบห้า ตกถึง สิบหก ลำความสำเร็จนี้ตอกย้ำความเหนือกว่าของ Sabre ในสนามรบ เมื่อเวลาผ่านไป F แปดหก F ได้ถูกแทนที่ด้วยเครื่องบินรุ่นใหม่ที่มีสมรรถนะเหนือกว่า เช่น F หนึ่งร้อย Super Sabre และ F สี่ Phantom ไอ ไอ แต่ชื่อเสียงของมันยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์การบิน F แปดหก F ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินที่มีคุณค่าทางการรบ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของวงการพัฒนาเทคโนโลยีการบินที่ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ มันแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวอย่างรวดเร็วของโลกการบินในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และความสามารถของวิศวกรในการออกแบบเครื่องบินที่สามารถเผชิญหน้ากับภัยคุกคามใหม่ๆได้อย่างทันท่วงที ในเชิงมรดกทางการบิน F แปดสิบหก F Sabre ยังคงเป็นที่ชื่นชมของผู้ที่รักการบินและนักสะสมเครื่องบินโบราณ ปัจจุบันยังมีเครื่องที่ได้รับการบูรณะให้สามารถบินได้และถูกนำไปแสดงในงานแอร์โชว์ต่างๆทั่วโลกนักประวัติศาสตร์การบินต่างยกย่องว่ามันคือเครื่องบินที่เปลี่ยนโฉมหน้าของวงการรบกลางอากาศ และเป็นเครื่องที่ทำให้กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา รักษาความเหนือกว่าบนท้องฟ้าในช่วงเวลาสำคัญ ด้วยชื่อเสียงที่สะสมมายาวนาน F แปดสิบหก F Sabre จึงไม่ใช่เพียงเครื่องบินขับไล่ แต่เป็นตำนานที่สะท้อนถึงความกล้าหาญของนักบินและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของมนุษยชาติ มันเป็นตัวแทนของยุคสมัยที่การรบกลางอากาศกำลังก้าวเข้าสู่มิติใหม่ และยังคงเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนรุ่นใหม่ที่หลงใหลใน